สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยนะคะ มารวมทั้งสี่นอยนะคะพี่ๆจ๋าแอดลงสองสูตรนะคะ ก็คือชุดสายวิ่งรูดเนาะแล้วก็มัดรวมชุดนี้นะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ อ่ะก่อนไปรับชมของแนวทางของวันที่สิบเก้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่สิบแปดกันนะคะ อ่ะวันที่สิบแปดนะคะ แอดให้เด่นที่สองกับหนึ่งเนาะอ่ะมาดูผลในรอบเฉพาะกิจนะคะหก สาม สี่นะคะล่างหนึ่ง เจ็ดเนาะ อ่ะสาม สี่ สี่ สามแอดหลุดไปนะคะเด่นที่สี่มาสาม สี่นี้ไปเข้าแนวทางเลขทูบเนาะเมื่อวานล่างหนึ่ง เจ็ดเด่นที่หนึ่งมาดูหนึ่ง เจ็ดแอดก็ไม่มีนะคะพี่ๆจ๋าตารางเด่นหนึ่งมา รอบเฉพาะกิจแอดหลุดไปนะคะในรอบพิเศษนะคะเจ็ด สอง สอง อ่ะสอง สองมานะคะตัวที่แอดให้เป็นตัวเด่นด้วยนะคะล่างเก้า แปด อ่ะล่างเก้า แปดมาเข้าตารางนะคะพี่พี่จ๋าเข้าเก้า แปดมาเข้าตารางนะคะในรอบปกติเก้า เจ็ด หนึ่งอ่ะเจ็ด หนึ่งมาอีกแล้วมาทั้งหนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่งเด่นที่หนึ่งมานะคะแต่ว่าเจ็ด หนึ่งแอดก็หลุดไปนะคะ ในล่างนะคะล่างของปกติเก้า หก เก้า หก หก เก้าตารางมานะคะพี่พี่จ๋าอันนี้เข้าตารางนะคะ ในรอบ วี ไอ พี สี่ ห้า เจ็ด อ่าวันนี้แอดไม่มีเจ็ดแต่เจ็ดมาเกือบสุดซอยเลยต้องพลาดไปนะคะพี่พี่จ๋าล่างศูนย์ หนึ่งอ่าเด่นที่หนึ่งมาอีกแล้วเนาะเด่นหนึ่งมาแต่แอดก็จับพลาดเหมือนเดิมนะคะพี่พี่จ๋าอ่ามาเฉพาะตัวเจาะแอดมาคู่เดียวนะคะในสอง สองนอกนั้นมาเข้าตารางนะคะ อ่าไปกันต่อของวันที่สิบเก้านะคะ ไปไวหน่อยเนาะพี่พี่จ๋า เดี๋ยวต้องไปธุระนะคะอ่ะมาก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ อ่ะก่อนไปรับชมแนวทางเนาะ อ่าสำหรับท่านที่ยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะเดี๋ยวแอดจะ อ่าปักหมุดให้ใต้คอมเมนต์เนาะไปเจอกันที่คอมเมนต์นะคะ อ่าสำหรับบ้านซับนะคะเก้า เก้า เก้านะคะพี่ๆจ๋าอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นกันตารางตัวเด่นของวันที่สิบเก้านะคะ แอดก็จะมีห้า สาม หก หกหรือเก้านะคะ เจ็ด สอง แปดนะคะ เด่นของแอดวันนี้ก็คือสามกับแปดนะคะ เด่นของแอดก็คือสามกับแปด สามแอดก็จะมีสามสองนะคะถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้เนาะสามารถจับในตารางนะคะพี่ๆจ๋าสามตัวก็เช่นกันกันนะคะส่วนแนวทางเลขทูปแอดไปลงไปลงให้ในกลุ่มเด้อ ในกลุ่มนะคะสำหรับแนวทางเลขทูป สามสอง สามห้า สามหก สามเจ็ดนะคะ อ่าส่วนในแปดนะคะ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหกนะคะ ส่วนชุดกันเนาะชุดกันแอดมีสองแปด เจ็ดห้า ศูนย์เจ็ด แล้วก็หกหนึ่งนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเนาะว่าตัวที่แอดเน้นมีตัวไหนกันบ้างนะคะเผื่อมีตัว ตรงใจกันนะคะ อ่าสำหรับสามนะคะแอดเน้นไปที่สามสองแล้วก็สามห้า ส่วนแปดนะคะแอดเน้นไปที่แปดสามแล้วก็แปดห้าเช่นกัน ส่วนชุดกันเน้นสองแปด เจ็ดห้านะคะ อ่าถ้ามีตัวที่ชื่นชอบก็นำไปเป็นแนวทางนะคะพี่ๆจ๋า อย่าลืมนะคะสำหรับท่านที่ ได้แนวทางของแอดแล้วเนาะดูใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆจ๋าแอดจะปักไว้ให้นะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยแล้วกันนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ